ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกระกา ตั้งอยู่เลขที่ 153 หมู่ 12 ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด 4 หมู่บ้าน ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านโคกระกา ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาวัฑฒเนนะเสยโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์
เอกลักษณ์โรงเรียนเด็กดีมีมารยาท คำขวัญโรงเรียนร่มรื่นร่มเย็น เน้นวิชาการเชิดชูคุณธรรม นำประชาธิปไตย อัตลักษณ์โรงเรียนยิ้มใสไหว้สวย วิสัยทัศน์ โรงเรียนมุ่งมั่นพัฒนาให้ผู้เรียนเก่งดีมีสุข และมีคุณภาพมาตรฐานการเรียนรู้สู่ระดับสากลบนพื้นฐานภูมิปัญญาไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อมูลนักเรียน ในปีการศึกษา 2568 นี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 132 คน แยกเป็นนักเรียนชายจำนวน 57 คน และนักเรียนหญิงจำนวน 75 คน ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 14 คน โรงเรียนบ้านโคกระกาภายใต้การบริหารงานของนายปรีชาละอองเอก โรงเรียนบ้านโคกระกาขอนำเสนอรายงานการติดตาม ตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมุ่งเน้นคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยดำเนินการดังนี้ 1. การพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนได้วิเคราะห์ความต้องการของชุมชน เพื่อจัดทำหลักสูตรที่ยืดหยุ่นและสอดคล้องกับบริบท 2. กระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติจริง 3. การวัดและประเมินผล โรงเรียนใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพ ที่สามารถวัดผลอย่างรอบด้านตามพัฒนาการของผู้เรียน และมีการแจ้งผลให้ผู้ปกครองทราบ 4. สื่อและนวัตกรรม ครูมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้อยู่เสมอ และผลิตสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการสอนผู้เรียน 5. การนิเทศภายใน โรงเรียนมีระบบนิเทศที่ชัดเจนจากท่านผู้อำนวยการ เพื่อนำผลมาปรับปรุงการสอนของครูอยู่เสมอ 6. การวิจัยในชั้นเรียน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างน้อยคนละ1เรื่องต่อปีการศึกษา และ 7 ความร่วมมือทางวิชาการ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและองค์กรภายนอกรวมถึงชุมชนอย่างเข้มแข็ง ด้านที่ 2 การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนเน้นความโปร่งใสและคุ้มค่า โดยดำเนินการดังนี้ 1. แผนพัฒนาการศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนระยะ 3-5 ปี ที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา 2. แผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนมีการประชุมและจัดทำแผนใช้จ่ายเงินที่สอดคล้องกับนโยบายเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และมีการเบิกจ่ายตามแผนที่กำหนด 3. ระบบบริหารการเงินดำเนินการรับจ่ายเงินถูกต้องตามระเบียบ มีหลักฐานครบถ้วนและรายงานผลสม่ำเสมอ และ 4 ด้านงานพัสดุและตรวจสอบ โรงเรียนมีระบบจัดซื้อจัดจ้างที่โปร่งใส ตรวจสอบได้และทำทะเบียนคุมทรัพย์สินให้เป็นปัจจุบันถูกต้องตามที่ระเบียบกำหนด โดยทางโรงเรียนได้เข้ารับการตรวจสอบภายในเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา ผลการประเมินอยู่ในระดับ ดีมาก ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล โรงเรียนมุ่งพัฒนาศักยภาพครูและรักษาระบบงานที่ถูกต้อง โดยดำเนินการดังนี้ 1. ระบบบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีฐานข้อมูลอัตรากำลังที่แม่นยำ เพื่อวางแผนความต้องการครูให้ตรงกับภารกิจ 2. การพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียน 3. การประเมินผลใช้ตัวชี้วัดที่ชัดเจนเป็นธรรม และนำผลมาใช้สร้างขวัญกำลังใจ มีกิจกรรมที่เสริมสร้างความสามัคคี เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการพัฒนาโรงเรียน 4. การจัดการเรื่องการลา โรงเรียนได้ให้ครูทุกคนปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายก และจัดทำสถิติการลาอย่างเป็นระบบ มีการรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานต้นสังกัด และ 5 วินัยและการรักษาวินัย โรงเรียนส่งเสริมสร้างวินัย คุณธรรม และจริยธรรม ให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรในโรงเรียนอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ 4 การบริหารงานทั่วไป เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาให้ราบรื่น โดยดำเนินการดังนี้ 1. ระบบสารสนเทศ โรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานที่ถูกต้องทันสมัย และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ 2. มีการสร้างเครือข่ายพัฒนาการศึกษา สร้างความร่วมมือที่เข้มแข็ง ทั้งกับผู้ปกครองและหน่วยงานอื่น เพื่อผลประโยชน์แก่ผู้เรียน 3. ด้านงานสารบรรณ มีการจัดการเอกสารรวดเร็ว ถูกต้องและนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านงานธุรการของโรงเรียน 4. ด้านอาคารสถานที่ทางโรงเรียนได้ปลูกฝังวินัยและความรับผิดชอบให้กับผู้เรียนรู้จักดูแลสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้สะอาด น่าอยู่ โรงเรียนคำนึงถึงความปลอดภัยต่อผู้เรียนอย่างรอบด้าน และมีระบบสาธารณูปโภคที่สมบูรณ์ 5. ด้านกิจการนักเรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตย และป้องกันปัญหายาเสพติด รวมถึงให้ครูผู้สอนสอดแทรกความรู้ลงในเนื้อหาบทเรียน และ 6 การประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข่าวสารผลงานของโรงเรียนสู่ชุมชนผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับบุคคลภายนอกผู้ปกครอง และชุมชนได้ทราบข่าวสารจากทางโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สำหรับการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาทางโรงเรียนได้มี Best Practice โดยใช้โคกระกาโมเดล เป็นฐานในการพัฒนางานของโรงเรียน โดยเริ่มต้นที่ Knowledge และ Healthy คือการปลูกฝังความรู้คู่ปัญญา พร้อมสุขภาพกายใจที่แข็งแรง ตามด้วยการสร้างทัศนคติผ่าน Optimism และ Kind ให้เด็กเป็นพลเมืองดีที่มองโลกในแง่บวก และมีจิตใจเมตตา สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ Responsible และ Active การสร้างวินัยความรับผิดชอบ และกระตุ้นให้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง สุดท้ายคือการต่อยอดด้วย Keen และ Advanced คือส่งเสริมความเป็นเลิศตามความถนัด เพื่อนำไปสู่ความก้าวหน้าของทั้งครูและนักเรียนอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านโคกระกา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ขอขอบคุณค่ะ